ผมพัฒนาแมป Roblox มาหลายแมปแล้วครับ แต่ส่วนใหญ่ก็พัฒนาไม่เสร็จเพราะติดปัญหาหลายอย่าง เช่นการไม่วางแผนก่อนสร้างแมปหรือการหมดแรงบันดาลใจในการทำแมปมันก็เลยทำให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของแมปที่ผมทำเนี่ยผมต้องล้มเลิกกลางคันครับ แต่ก็มีอยู่แมปหนึ่งที่ผมทำจนเสร็จครับ โดยผมทำทุกอย่างด้วยตัวเองหมดเลยนะครับ ตั้งแต่การเขียนสคริปต์ การปั้นโมเดล แล้วก็การทำ จี ยู ไอ ก็คือทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวหมดเลยครับ ผมก็ได้ทำการปล่อยแมปนั้นสู่สาธารณะครับ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือไม่มีคนเข้าเล่นแมปผมเลยครับจำนวนคนที่เข้าเล่นมีไม่ถึง พัน ครับ ทีนี้ผมก็เลยไปศึกษานะฮะว่าทำยังไงถึงจะมีคนเล่นแมปเราเยอะๆคำตอบที่ดีที่สุดที่ผมได้ก็คือการให้ยูทูบเบอร์มาโปรโมทแมปของเราครับหรืออีกทางเลือกหนึ่งที่ดีไม่แพ้กันก็คือการทำ YouTube เองเลยครับ แล้วก็โปรโมทแมปของเราในช่อง YouTube ของเราเองครับ ทุกคนควรฟังผมนะครับ เพราะว่าผมก็เป็น Developer ที่ทำ YouTube ซึ่งณขณะนี้เนี่ยมีผู้ติดตามทั้งสิ้น สามพันห้าร้อย คนแล้วนะครับในช่อง BoatDev ฉะนั้นในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาอธิบายว่าทำไมคุณควรทำ YouTube ถ้าคุณเป็นผู้พัฒนาแมปแล้วก็จะอธิบายว่ามันมีข้อดียังไงบ้าง ก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปนะครับผมอยากให้ตั้งใจฟังสิ่งที่ผมจะพูดสั้นๆนี้ให้ดีนะครับเพราะว่ามันจะมีคุณค่ากับทุกๆคนมากๆเลย และผมก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดโอกาสดีๆอย่างนี้ครับสำหรับใครที่สนใจเรียนเกี่ยวกับการพัฒนาแมป Roblox โดยเน้นที่เรื่องของการเขียนสคริปต์แต่เบื่อที่จะมาศึกษาจาก YouTube ซึ่งมีแต่คลิปคุณภาพต่ำแล้วก็มีแต่คลิปแจกฟรีโมเดลแจกฟรีสคริปต์อันนี้สำหรับคนที่พร้อมจะลงทุนกับความรู้นะครับผมแนะนำ Scripter School ครับ Scripter School เนี่ยเป็นเหมือนโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่ผมสร้างขึ้นมา เพื่อให้ผู้เรียนทุกคนสามารถสร้างแมปด้วยตัวเองได้ โดยเน้นที่การเขียนสคริปต์เป็นหลักครับ สิ่งที่ทุกคนจะได้เมื่อเข้า Scripter School ไปแล้วเนี่ยก็มีดังนี้ครับหนึ่งคือคุณจะได้เรียน Scripting Course ที่ผมสอนด้วยตัวผมเอง ซึ่งคอร์สนี้ผมจะพาทุกคนไปเรียนรู้ทักษะการเขียนสคริปต์ตั้งแต่พื้นฐานจนถึงขั้นสูงครับ มูลค่าของคอร์สนี้เนี่ยจะอยู่ที่ พันห้าร้อย บาท สอง ก็คือคุณจะได้เรียน Simulator Workshop Course ครับ ซึ่งคอร์สนี้ผมจะพาทุกคนไปเขียนสคริปต์และสร้างแมปแนว Simulator ด้วยตัวเอง โดยไม่ใช้ฟรีโมเดลและฟรีสคริปต์แต่อย่างใดครับผม มูลค่าของคอร์สนี้จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทครับ สาม ก็คือคุณจะได้เข้า Discord ของ Scripter School ครับ ซึ่งใน Discord นี้คุณสามารถมาพูดคุยปรึกษาหรือมาสร้าง connection กับ Scripter ที่เรียนจากผมได้ ปัจจุบันนี้ก็มีสมาชิกมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนแล้วครับ และมีแค่ใน Discord นี้เท่านั้นนะครับที่คุณจะสามารถเข้าถึงผมโดยตรงได้ มูลค่าของ Discord นี้นะครับจะอยู่ที่ ห้าร้อย บาท สี่ ก็คือคุณจะได้บริการวิเคราะห์สคริปต์โดย BoatDev ครับ ผมจะทำการวิเคราะห์สคริปต์ที่คุณให้มาแบบละเอียดครับว่ามีตรงไหนที่ควรปรับปรุง มีตรงไหนที่ดีอยู่แล้ว และตรงไหนที่ควรทำต่อไปนะครับ ซึ่งบริการนี้ผมตั้งราคาไว้ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าเป็นบริการที่ผมทำให้คุณแบบตัวต่อตัวเลยครับ มูลค่าของบริการนี้ก็คือ สองพัน บาทครับ และในอนาคตนะครับคุณจะได้เรียนออนไลน์แบบสดกับผมครับ ซึ่งคอร์สออนไลน์แบบสดนี้จะมีมูลค่าอยู่ที่ สี่พัน บาทครับ และคุณก็จะได้เรียนคอร์สอื่นๆจากผมครับ เช่นคอร์สพัฒนาแมปยังไงให้มีคนเล่นเยอะ หรือว่าคอร์สสอนหารายได้จากการพัฒนาแมปหรือคอร์สอื่นๆครับ และก็จะได้เรียนคอร์สสอนด้านอื่นๆเกี่ยวกับ Roblox Studio จากผู้เชี่ยวชาญครับ โดยผมจะจ้างคนที่เชี่ยวชาญด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการปั้นโมเดล การทำ จี ยู ไอ การทำแอนิเมชันและด้านอื่นๆ ที่เกี่ยวกับ Roblox Studio มาสอนใน Scripter School ครับ โดยทั้งหมดนี้มีมูลค่ารวมกันมากกว่า หมื่น บาทครับผม แต่ราคา หมื่น บาทนี้ผมไม่ขายครับ ผมขายในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ซึ่งมันถูกกว่าราคาเต็มถึง สิบ เท่าเลยครับ และในอนาคตราคามันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ผมแนะนำให้ไปดูคลิปแนะนำคอร์สที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description ก่อนนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจรายละเอียดของ Scripter School มากขึ้น แล้วก็จะได้รู้ว่าถ้าจะเข้าเนี่ยควรทำยังไงบ้างครับ และถ้าหากว่ามีคำถามใดๆที่เกี่ยวกับ Scripter School นะครับ ก็ให้ไปคอมเมนต์ในคลิปแนะนำ Scripter School นะครับ ไม่ต้องแอดผมมาส่วนตัวนะครับ ขอบคุณครับ หลังจากที่ผมปล่อยแมปนั้นไปแล้ว ไม่มีคนเล่นเลยเนี่ย ผมก็พยายามทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้นะครับ เพื่อที่จะให้ผู้เล่นมันเยอะขึ้น ให้มีคนมาเล่น map ของผมเยอะมากขึ้น เพราะว่า map เนี้ยผมตั้งใจทำมากๆ ผมก็ลองหลายวิธีนะครับ ผมไปอ่านทั้งใน Dev Forum นะฮะ แล้วก็ไปดูในช่อง YouTube ต่างๆ วิธีที่เขาแนะนำนะครับ ก็คือการจ่ายค่าโฆษณาให้กับ Roblox นั่นเอง ซึ่งเป็นวิธีที่ต้องใช้เงินนะครับในการจ่ายค่าโฆษณา ซึ่งผมก็ลองทำดูนะครับ ผมลองจ่ายค่าโฆษณาให้กับ Roblox ก็คือสปอนเซอร์นั่นเองนะครับ ผมจ่ายไปประมาณ สามร้อย บาทนะฮะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือไม่ต่างจากเดิมเลยนะครับ ไม่ค่อยมีคนมาเล่น map ผมเลย เอาง่ายๆคือมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย ผมเสียเงินไปฟรีๆจากครั้งนั้น แต่มันก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือการจ่ายเงินให้กับยูทูบเบอร์เนี่ยมาโปรโมท map ของเรา ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเงินที่จะโฆษณาให้กับ map ของคุณ ผมก็แนะนำว่าอย่าเอาเงินไปจ่ายค่าสปอนเซอร์ Roblox เลยนะครับ ให้เอาเงินเนี่ยมาจ่ายให้กับยูทูบเบอร์เพื่อที่เขาจะได้โปรโมท map ให้เรา อันนี้จะดีกว่าเยอะเลยนะครับ เพราะว่าคนที่เล่น Roblox ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะตามมาเล่น map ที่ยูทูบเบอร์ที่เขาชื่นชอบเล่นเท่านั้น เขาไม่ค่อยเล่น map ที่ Roblox สปอนเซอร์ให้หรอก อันนี้คือทางเลือกในกรณีที่คุณมีเงินเท่านั้นนะครับ แต่ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ที่ทำ map Roblox เนี่ยไม่ค่อยมีเงินลงทุนกันหรอก และมันก็มีอีกวิธีหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะครับ ก็คือการทำ YouTube ด้วยตัวเอง หรือการทำช่อง TikTok ด้วยตัวเอง แล้วก็มาโปรโมท map ของเราในช่องของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ผมคิดว่าดียิ่งกว่าการให้ยูทูบเบอร์คนอื่นโปรโมท map ของเราให้อีกนะครับ มันมีหลายสาเหตุนะครับว่าทำไมอันนี้มันถึงดีกว่า แต่ก่อนอื่นผมขอบอกปัญหาของการพัฒนา map Roblox ก่อนนะครับ ก็คือการค้นหา map ใน Roblox เนี่ยมันจะไม่เหมือนในแพลตฟอร์มอื่นอย่างเช่นพวก YouTube อะไรพวกนี้ เวลาเราทำคลิป YouTube เนี่ยต่อให้คลิปเราแย่แค่ไหนก็ตามยังไงมันก็มีคนดูเยอะอยู่ดี ซึ่งมันแตกต่างจาก Roblox ตรงที่พอเราปล่อยเกมเรามาปุ๊บมันจะไม่มีใครเข้ามาเล่นเลย ถึงแม้ว่าเราจะปล่อยเกมของเราไว้นานมากแค่ไหน ถ้ามันไม่มีคนเล่นมันก็ไม่มีคนเล่นเลยสักคน เพราะว่าอัลกอริทึมของ Roblox เนี่ยมันจะไม่ค่อยดันเกมของ Developer สักเท่าไหร่นัก แต่ต่างจาก YouTube นะครับที่ YouTube เนี่ยอัลกอริทึมของมันจะดันคลิปทุกคลิปเลยนะฮะให้มีคนดูแต่ Roblox ไม่ใช่อย่างนั้น ทางเดียวที่จะทำให้ map ของเรามีผู้เล่นเยอะมากขึ้นเนี่ยก็คือการจ่ายค่าโฆษณาให้กับ Roblox นะฮะเพื่อให้อัลกอริทึมของ Roblox มันดันเกมเราขึ้นไป หรือไม่ก็ให้คนที่ดังอยู่แล้วมาโปรโมทเกมของเรา และถึงแม้ว่าถ้าเราจ่ายค่าโฆษณาให้กับ Roblox เนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีคนเล่น map เราเยอะมากขึ้นนะฮะมันต้องมีเงินเยอะมากจริง ๆ ที่จะลงทุนในค่าโฆษณาของ Roblox มันถึงจะมีผู้เล่นมาเล่น map ของเราเยอะมากขึ้นนะฮะมันถึงจะเห็นผล ถ้าเราลงทุนกับค่าโฆษณาแค่ไม่กี่บาทเนี่ยแน่นอนมันไม่ส่งผลอะไรเลยนะครับมันก็เลยทำให้ผมต้องเสียเงินฟรี ทีนี้ผมทำ YouTube มาน่าจะครึ่งปีแล้วนะครับตอนนี้ก็มีผู้ติดตามประมาณ สามพันห้าร้อย คนแล้วนะฮะและผมก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างจากการทำ YouTube และจากการพัฒนา map วันนี้ผมก็เลยจะมาบอกความสำคัญของการทำ YouTube นะครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้พัฒนา map เอาจริง ๆ คุณจะทำ YouTube หรือจะทำ TikTok หรือจะทำในไหนก็ได้นะฮะในแพลตฟอร์มไหนก็ได้ แต่ผมแนะนำอยู่แค่ สอง อย่างก็คือ YouTube กับ TikTok แต่ผมก็ไม่ค่อยมีชื่อเสียงใน TikTok หรอก เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะมา เน้นที่ YouTube อย่างเดียวก่อนนะครับ อันดับแรกเนี่ยการทำ YouTube เนี่ยมันก็คือการทำให้มีคนรู้จักเราเยอะมากขึ้น และพอมีคนที่รู้จักเราเยอะมากขึ้นเนี่ยเขาก็จะติดตามเรานะครับ แล้วพอเราสร้าง map ขึ้นมาพอเราปล่อย map ผู้ติดตามของเราก็จะมาเล่น map ของเรานะฮะทำให้ map ของเราเนี่ยมีผู้เล่นเยอะมากขึ้น อันนี้ไม่ใช่แค่กับการสร้าง map ใน Roblox เท่านั้น มันส่งผลกับทุกธุรกิจในโลกนี้เลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะไปทำธุรกิจอะไร ถ้าเกิดว่ามีคนที่ติดตามคุณเยอะอยู่แล้วเนี่ย ธุรกิจของคุณก็รุ่งนะฮะ เอาง่ายๆ คือถ้ามีชื่อเสียงอะทำอะไรมันก็รุ่งนะครับ ผมมีแผนในอนาคตนะครับว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าผมมีผู้ติดตามใน YouTube เยอะมากขึ้นแล้วเนี่ยผมก็จะทำ map ใน Roblox ขึ้นมานะครับ และผมก็จะโปรโมท map ของผมใน YouTube ของผมนี้เลย แต่ตอนนี้ผู้ติดตามของผมมันไม่ค่อยได้เยอะมากสักเท่าไหร่นะฮะ ผมก็เลยยังไม่ทำ map แล้วกัน ตอนนี้ผมก็โฟกัสกับการสอนคนอื่น ทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Scripter School ของผมอยู่ ยูทูบเบอร์ที่ทำคลิป YouTube สอนคนเขียนสคริปต์ แล้วพอเขาทำ map แล้ว map ดังขึ้นมาเนี่ย เท่าที่ผมรู้จักนะครับ อย่างเช่นผู้พัฒนาของ map Glue Piece นะครับ ผมจำชื่อเขาไม่ได้แล้ว แต่เขาทำคลิปสอนคนอื่นเขียนสคริปต์นะครับใน YouTube แล้วจากนั้นเขาก็ทำ map Glue Piece ของเขาขึ้นมา ซึ่งเขาก็โปรโมท map ของเขาเนี่ยในช่อง YouTube นั้นนี่แหละ มันก็เลยทำให้ map เขาดังมากๆ ถึงแม้ map ของเขามันจะคุณภาพไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นัก เพราะว่าเขาเป็น solo dev นะครับเขาทำ map คนเดียว แต่ map นั้นเนี่ยมันแบบประสบความสำเร็จมากๆ ข้อดีของการทำ YouTube อย่างแรกนะครับก็คือมันทำให้มีผู้เล่น map เราเยอะมากขึ้น ข้อดีอย่างต่อมาก็คือ เวลาที่เราอยากจะประกาศอะไรเกี่ยวกับเกมของเราเนี่ย อย่างเช่นมี patch ใหม่ขึ้นมา มีอัปเดตใหม่ขึ้นมา หรือมีอีเวนต์อะไรก็ตามเนี่ย เราสามารถที่จะมาประกาศในช่อง YouTube ของเราได้ แทบไม่จำเป็นต้องไปประกาศที่ไหนเลยนะฮะ ประกาศแค่ใน YouTube ของเราได้ ข้อดีอีกอย่างก็คือเวลาที่เราอยากได้ feedback อะไรเกี่ยวกับเกมของเราเนี่ย เราก็สามารถถามผู้ชมใน YouTube เราได้นะครับไอการทำ YouTube เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องโชว์หน้าของเรา เราจะทำคลิปแบบ faceless ก็ได้นะครับ ก็เหมือนช่องของผมนี่แหละ ก็คือไม่โชว์หน้านะฮะ แต่ว่าแค่พูดเฉยๆ ทุกคนจะทำแบบนั้นก็ได้ มันก็ได้ผลเหมือนกันสำหรับคอนเทนต์ที่จะทำในช่อง YouTube เนี่ย จะเป็นคอนเทนต์ที่ให้ความรู้เหมือนกับที่ผมทำก็ได้นะครับ หรือจะเป็นคอนเทนต์ที่ entertain ผู้ชมก็ได้ ก็แล้วแต่ทุกคนเลยสำหรับใครที่นึกไม่ออกนะครับว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดี ผมแนะนำว่าระหว่างที่เรากำลังพัฒนา map ของเราเนี่ย เราก็อัดคลิปทำเป็นเหมือนสารคดีสำหรับ map ของเราก็ได้นะฮะว่าเรามีขั้นตอนการพัฒนา map ยังไงบ้างนะฮะเพื่อให้ผู้ชมเห็นเหมือนเวลาที่เขาทำ เอ็ม วี แล้วจะมีเบื้องหลังการทำ เอ็ม วี ออกมานั่นแหละครับ ผมแนะนำให้ทำเป็นคอนเทนต์ที่ให้ความรู้ เพราะว่าผู้ติดตามแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน ผู้ติดตามบางคนเป็นผู้ติดตามที่มีคุณภาพ เป็นคนมีการศึกษามีความรู้ ผู้ติดตามบางคนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความรู้ เป็นคนที่ไร้การศึกษาอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณทำคลิป YouTube ประเภทที่ให้ความรู้เนี่ย คนที่มาดูคลิปของคุณเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีความรู้นะครับ เป็นคนที่ต้องการศึกษาหาความรู้ เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่คุณตัดสินใจนะครับว่าอยากได้ผู้ชมแบบไหน อยากได้คนติดตามแบบไหน แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าถ้าเรามาทำ YouTube เนี่ยมันจะเสียเวลาในการพัฒนา map ของเรานะครับ เพราะว่าถ้าเราทำคลิปเบื้องหลังการพัฒนา map ของเราเนี่ยมันไม่ได้ใช้เวลาเยอะขนาดนั้น เราก็แค่อัดตอนที่เรากำลังเขียนสคริปต์หรือตอนที่เรากำลังพัฒนา map อยู่ แล้วก็เอามาพากย์เสียงนิดหน่อยแล้วก็ลงใน YouTube แค่นั้นเอง หรือคุณสามารถที่จะ live stream เวลาที่คุณเขียนสคริปต์หรือเวลาที่คุณทำ map ได้ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็แนะนำวิธีนั้น เพราะว่ามันจะเป็น live stream ที่ยาวนะครับ เป็นชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ยผมก็แนะนำให้ทำแบบนั้น แล้วผมก็เห็นหลายคนแล้วนะครับที่เขาเป็น Developer และเขาไลฟ์สดใน YouTube นะครับ ซึ่งมันก็เหมือนเป็นการยิงปืนนัดเดียวแต่ได้นก สอง ตัวนะครับ ก็คือแค่เราทำ map และเราก็ยังได้คอนเทนต์ YouTube อีกด้วย ซึ่งมันก็คุ้มค่านะครับ ในเรื่องของการทำ YouTube เนี่ยเดี๋ยวในอนาคตผมจะมาสอนอีกทีนะครับ ว่าคุณควรทำ YouTube ยังไงบ้างนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆ เหมือนเป็น intro ของการสอนอีกอย่างในช่องของผม ซึ่งก็คือการสอนทำ YouTube นั่นเองนะครับ ในอนาคตผมจะไม่ได้สอนแค่การสร้าง map ใน Roblox เท่านั้น ผมจะสอนทำ YouTube ด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญสำหรับ Developer เพราะฉะนั้นก็ติดตามรอคลิปสอนทำ YouTube ในช่องของผมได้เลย ถ้าใครสนใจทำ YouTube สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ชอบก็กดไลค์ อยากให้สอนอะไรก็คอมเมนต์มา ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ